วันนี้เล่นอยู่ปะเนี่ย RoV เนี่ย
โอ้โหเล่นทุกวัน
หรอ
เออ
กูอยากเห็น Florentino บ้างว่ะ
เอาได้ครับผมเมื่อ
เล่นเป็นอยู่เปล่า
กิจงายขอมาก็จัดให้เล่นเป็นเล่นเป็นเป็น
เล่นเป็นอยู่เปล่า ลำปล่อยมือเป็นยัง
รำปล่อยมือเหรอเป็นทำให้ดูปะล่ะอันนี้คือให้ผมรำปล่อยมือโชว์คุณใช่ไหม
ลำแบบปกติให้ดูก่อนดิ อ่ะลำให้ดู
อันนี้คือรำปกติใช่ไหมไม่ปล่อยมือนะโอเค
ลำแบบปกติให้กูดูหน่อย
ได้สแวบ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 
ถือว่าเป็นอยู่นะ
พอได้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหม
ก็ได้
พอได้พอได้เต็ม10ให้อะไรอ่ะถ้าฟอร์เรนมีเม็ดส้มกูเม็ดอะไร
เต็ม ไม่ให้ยังไม่ให้เม็ดได้ไหม
โอ้ยไม่เกี่ยวยังไม่ได้เลยเหรอกากเกินบอลเลยกายหยิบ
คืองี้กูอะช่วงนี้กูไปสอนคนเล่นฟอร์เรนมาเยอะกูไปสอนแอดวีมา
อ่ะ สอนแอดบีมา
แล้วกูก็เลยรู้สึกว่าสงสัยว่าแบบที่เขาเข้าใจยากเนี่ยเพราะว่ากูสอนไม่ดี
เฮ้ย
หรือว่า
อันนี้ก็กดดันนะ
กูสอนโง่เอง กูก็เลยอยากจะลองมาสอนมึงดู
ได้
ถ้ามึงรำปกติเป็นแล้วกูเลยจะมาลองสอนรำแบบปล่อยมือให้มึงดู
จะปล่อยมือมันไม่น่ายากป่ะ
มันก็ยากนะถ้าแบบคนไม่ชินมันก็ยาก
หรอ ลองไหม
รำแบบปล่อยมืออ่ะคือ Florentino อ่ะปกติอ่ะมือซ้ายมึงอาจจะต้องจับอนาล็อกตลอดใช่ไหมเทคนิคการปล่อยมือคือมึงต้องดึงอ่ะดึงออกเห็นป่ะแบบดึงปล่อยดึงปล่อยอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูดีกว่า
กูทำให้ดูก่อน
อ่ะมึงทำก่อนนะ
โอเคมา หนึ่ง สอง สาม
ไอ้ป้องค้างไอ้สัส
โมโกย
อะยังเทคเก้าแล้วป่ะ
เทเก้า รับไว้มือ ทันไหมมุกนี้ โอเค
คือรำเทคนิคการรำแบบปล่อยมืออ่ะ
ครับ
มันจะเป็นแบบการดึงเว้ยคือแบบปกติเรารำมันจะเดินแบบนี้คือลากไปอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยก็คือแบบมือซ้ายมือขวามันจะขยับไปเรื่อยๆแต่ถ้ารำแบบปล่อยมืออ่ะมันจะต้องดึง
อ่ะ
เห็นปะ เห็นปะ
อ๋อคือตอนเก็บดอกเสร็จให้ปล่อยมือซ้ายเหรอ
คือมึงต้องดึงดอกดึงอนาล็อกไปในทิศทางของดอกอ่ะไม่ใช่แบบว่าลากแบบวนแบบ360องศาเหมือนที่แบบเล่นทุกตัวเห็นปะ
ไม่ค่อยเก็ตแต่เดี๋ยวลองดู
มึงต้องดึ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 งอ่ะ
ไหนลองดูนะลองดูนะ ปึ๊บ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 นี่เหรอ
ดึงดึงอนาล็อกมาตรงดอก
ดึงออกมาตรงดอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บดึงแล้วปล่อย
อ่ะ ใช่ดึงไปทิศทางดึงไปทิศทางของดอก
ดึงแล้วก็ปล่อย
ปล่อยปล่อยแล้วก็ดึงใหม่ปล่อยแล้วก็ดึงใหม่
ลอง
เฮ้ยกูเข้าใจอะไรง่าย
เฮ้ย ไม่เคยฝึกมาก่อนนะไม่เคยฝึกมาก่อนนะ
เนี่ยมึงเข้าใจอะไรง่ายดีว่ะ
ก็มึงบอกดึงแล้วปล่อย ปึ๊บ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 
ใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บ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 แค่
ประมาณนั้นก็คือแบบแค่แตะยกแตะยกแตะยกอ่ะ
นี่เดี๋ยวปึ๊บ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 
ก็ยังสูงอยู่นะ
ชึบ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 กูปล่อยสูงเกินกูเข้าใจละ มันไม่ได้ปล่อยไปตามแบบสัญชาตญาณนึกออกไหม
ไอเรื่องนี้มันอยู่ที่พรสวรรค์ว่ะ ถ้ามึงเก่งมึงก็สามารถเก่งได้เกมหน้าเลยถ้ามึง
อ๋อ ใช่เหรอมันเกมหน้าแรงเลยป่ะ
เอามา กูอยากดูเหมือนกัน
แต่ไอเกมแรกไม่น่าเก่ง
มึงเหมือนพี่วี มึงเหมือนพี่วีตรงนี้คือพอจับจุดได้ปุ๊บมึงลองลงภาคสนามเลยแล้วมึงก็จะไปหาในภาคสนาม
สนามเลย เอ้ย
แต่กูจะดูมึงเผื่อมึงเก่งจริงแบบมึงลงตาแรกลำได้เลย
ใครที่หัวเราะรออย่าหัวเราะรอนะครับมาหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาระวังเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง
ขอบคุณคุณก๊อปปี้นะ
โอเค
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
เกมนี้เจอ offlane ตัวอะไร
เกมนี้ผมเจอ offlane
ไหนโชว์ผลงานว่ามึง first blood เด็กต้าได้
เตรียมดูช็อต solo queue ครับผมพี่มาแล้วน้องลำปล่อยมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอสัตว์เก็บดอกขวาผิด
ได้อยู่นะได้ครึ่งหลอดนะรีบเก็บรีบเก็บเก็บมันจะเอามันเป็นระเบิดนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ไหวนะถ้ามึงปาดอกโดนแล้วมึงลำสามดอก
ได้
ไปไปไป ใจเย็นๆดิ มึงใจเย็นๆดิ
ไม่กูจะ flicker เข้าไปแล้ว
มึงจะ flick ดอกเลยเหรอมึงไม่สอนท่านี่มึงเลยนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมึงมีโอกาสโดน first blood ได้นะกูบอกก่อนแต่มึงก็ first blood มันได้มึงง่ายกว่าเอาดิไป ดอกให้โดน
ไอ้มันดอกยากจังวะน้อง
เวลามึงจะเอาใครอ่ะมึงชิ่ง creep ไป แล้วก็อุ้ยกาย
อุ้ย
ว่าแล้วไอสัตว์มันแรงมันแรงมันแรงคือเวลาแบบมึงจะเอาใครอ่ะมึงชิ่งดอกไปมึงชิ่ง creep เสร็จปุ๊บมึง skill สองใส่ creep แล้วมึงก็เล็ง skill หนึ่งปาดอกใส่คนมันจะง่ายกว่า
กดตี creep เล็ง creep ไปแล้วก็ฟุบฟับใส่คน
ใช่แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีนึงก็คือมึงพุ่งใส่คนเลยพุ่งใส่คนเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็1 2มันก็ปาดอก อันนั้นจะแบบหลบยากเพราะว่าตัวมึงประชิดกับเขาคือแบบ
โอเค โอเคแล้วเล็กตา
ไหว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 
ไหวเหรออ่ะพี่ดอกโดนแล้วอ่ะกูดอกโดนแล้วตื้อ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 
มัน ulti อยู่มัน ulti อยู่มัน ulti อยู่ไหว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 
ตื้อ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 เมื่อไหร่กูจะสี่วะเพื่อน
จะสี่แล้ว
สี่แล้วมาใส่เลยใส่เลยใส่เลยน้องใส่เลยน้องใส่เลยน้องเข้าแล้ว
เฮ้ยมึง ulti ยืน
ไปแล้ว
ดอกดอก
ดอกแล้วไม่ดอกมันไม่ขึ้นตรงนั้นไว้
มันเป็นเรื่องของกำแพงอันนี้เป็นแบบอีกเรื่องนึงที่มึงควรจะรู้ถ้ามึงปาดอกใส่กำแพงดอกมันจะขดแล้วพอดอกมันขดมันจะแบบเก็บได้แค่1-2 อันมึงต้องตั้งสมาธิรับกับสถานการณ์นี้ให้ดี มันเป็นเหลี่ยมที่กูไว้ใช้ในการชนะมหาเทพเราสังหารเพราะว่าไอ้ step ดอกขดนี่แหละ ไปเลยชิงคลิป ulti ใส่คน
ไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
お前はもう死んでいる
ปูปั๊บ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 ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือปล่อยแล้วปล่อยอีก
เลือดมันเต็มเลย เฮ้ยได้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 เอาเลย
ปล่อยมือครับปล่อยมือครับปล่อยมือครับปล่อยครับ
เอ้ยอย่าไอ้ป้อมมึงจะไอ้ป้อม
ไปครับไปครับไปครับโอ้โหปล่อยมือยากว่ะ
เฮ้ยโอเค ได้
ว้า
ไม่ได้เหมือนกันนี่มา
จะเสียคลิปให้ทางเว็บเลยสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูแค่อยากดูพัฒนาการของมึงถ้ามึงลำคนค่าได้แค่นั้นกูใจแล้วระวัง nakroth มา gank
โอเค
ดีนะดีนะช็อตเมื่อกี้ถือว่าความ
nakroth
กูบอกแล้วมันจะมา gank ไอ้สัตว์กูรู้กูได้กลิ่นแห่งความตาย เนี่ย ulti ชิงชิปใส่เลย เฮ้ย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  ทำได้ไงวะ
เมื่อกี้ปล่อยเมื่อกี้ปล่อย
เอ็ดเค
เมื่อกี้ปล่อย
มึงนี่เรียนรู้เร็วนะเนี่ย
เมื่อกี้ลองปล่อย
เฮ้ยกูว่ามึงสู้พี่วีได้จริงๆอันเนี้ย
แต่พี่มีซ้อมมานานแล้วเพื่อน
ไม่โม้ ไม่โม้ไม่โม้ ไม่โม้ไม่โม้อันนี้มึงสู้ได้จริง ปาดอกเฮ้ย ulti เลยเหรอจริงๆปาดอกก่อนก็ได้นะ
แปลกๆว่ะเมื่อกี้
โอเคเปิดเลยครบปาดก่อนก็ได้
โอเคปลาดอกบ้าเท่ากับจบ
เฮ้ยมันมีระเบิดระวังอาจจะไหวนะ
ไหวเหรอ
ลองดูถ้าใจถึงไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรถือไปได้ลอง ฟิกออก
อันติ
เนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงมี ulti มึงจะดูดเลือดมันได้
โอเค
และเพราะฉะนั้นช็อตนี้มึงต้องรอ ulti แล้วมึงจะฆ่ามันได้ถ้ามึงลำเร็วแล้วมึงลำแบบพริ้วอ่ะมึงสู้มันได้แน่นอน
โอเค
ช็อตนี้ขอแค่มีความมั่นใจแล้วมึง ulti โดนที่สำคัญลำไม่ไป
อ๋อเมื่อกี้กูจะชิงคีเข้าไปทำไมมันถึงตัวกูถึงไม่เข้าไปวะ
ใช่ใช่ใช่ passive มึงยังไม่มากูเห็นมึงอยู่ว่ามึงอยากได้ passive แต่ว่ามึงต้องดู passive ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อตรงนี้
ถ้ามึงมี passive มึงจะจิ้มได้แต่ถ้ามึงไม่มี passive มันก็จะเป็นตีธรรมดา
โอเค ใช่กูแบบเอ้ยทำไมกูไม่แบบหน้าจูบคีปสักทีวะไอสัตว์
กูเข้าใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเมื่อกี้ทำไมเซเนียลไม่ลงวะเพื่อนกูจะได้โชว์อยู่แล้วทีมกูมีเซเนียลจริงปะเนี่ย ถ้ามึงลำ nakroth ตายได้คือมึงเก่งเพราะมัน skill หลบเยอะ
พลาสติก
Middle lane tower is under attack.
เฮ้ยดอกปั๊บปั๊บโอ้โห easy kill แต่ไม่ได้เห็นช็อตลัมเบอร์นะแต่ความกล้าเล่นของมึงถือว่าได้ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติหลักของการเล่นฟอร์เรนเนี่ยก็คือความกล้าเล่นนั่นแหละ
กาเดียนมาก
เฮ้ยเอาปาดอกปาดอกปาดอกไหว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 จริงไหวจริง ulti ulti ก่อนเดี๋ยวแกมันดูดเอ้ยมันขัด ulti
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือ
เมื่อกี้น่าจะอันติเปิด
ใช่ใช่มันต้อง ulti เปิด
เออใช่จะได้แบบมีการซีซี
แต่ เกมมันชอบโง่แบบนี้แหละที่กูจะบอกคือถ้ามึงจะ ulti ปุ๊บมันจะมีซีซีแบบโง่ๆแบบเล็กๆน้อยๆมาขัด ulti มึงอย่างเสมอซึ่งกูก็เกิดขึ้นบ่อยแล้วมันน่าหงุดหงิดมาก
เมื่อกี้ซีซีตัวไหนวะ
ดึงแก๊ก
อ๋อดึงแก๊ก
ปับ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  ulti
นี่ปล่อยมือนะ
เฮ้ย ulti ก่อนโอเคจะได้ดูดเลือด
อุ้ย โหอันติไวโอเลตหัวแตกเลยไอ้สัตว์
แรงจริง ไม่รู้ว่าเขาอยากเล่นยังไงก็เฮ้ยสวยอย่างเงี้ยตีใส่แก๊กอะ ลำเลยยาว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 
แตกหมด
ไปไปอีกไปอีก ไปอีก ปาดอก
โอ้โหมันท่าสองหลบไอ้เลย
ได้ละได้ละ
หน้ากูเก่งแล้วเนี่ย
ก็โอเคถือว่าลำติดตามได้ดีแต่ว่าถ้าลำเร็วกว่านี้มันจะดีกว่าเพราะว่าถ้ามึงลำเร็วแล้วแบบ skill 2กดแบบทีๆ skill 1ดอกมึงแทบจะไม่มี cooldown เลยเพราะว่าทุกครั้งที่มึงแบบใช้ skill 2มันจะลด cooldown skill 1ด้วย
อ๋อแสดงว่าขาดไปดอกหนึ่งเมื่อกี้ถึงมีติด cooldown 1 วิ
จริงๆมันลำได้เรื่อยๆไป cooldown มึงถึงแล้วตอนเนี้ย
นะ เหมือนต้องปรับตัวใหม่
เฮ้ยแล้ว ulti เฮ้ยโดน เฮ้ย ฟิกออก
โทษทีน้อง
เฮ้ยโอเคฟิกออกเฮ้ยออก เฮ้ยซีเนียลลงเฮ้ยการลำเลยลำเลยลำเลยซีเนียลลง
อยู่กู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันมี damage มันข้ามไม่ได้หรอกเฮ้ยปาดออกไปอีก
โอ้โหได้แก๊กตัวหนึ่ง
โอเค สัตว์ได้ได้ได้ สวยเยอะสวยเยอะ
<laughs> เซเนียลสวยครับน้อง
ไอ้เจ๊สวยจริง ulti สามารถยืดระยะไปหาคนอื่นได้นะ ก็คือแบบเหมือนพุ่งไปแต่ว่าไม่อยากจะให้ ulti โดน
อ๋อคือแบบเอาไว้
เอาเพิ่มเอายืดระยะ
เอายืดระยะ
วีไฟลุก
จริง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 
ulti เปิด
อ๋อเฮียลืม
ulti เปิด ulti เปิด
สาม
โอเคไม่เป็นไร
ต้องอันติเปิด
ใช่ใช่ตั้งติเปิด
นะครับจาน ไปแล้วครับโอ้โหหายไปอย่างไวครับไวโอเลต นะเขาบอกงงไอสัตว์อยู่ดีฟอร์เรนได้บัฟ
นี่ไม่เวอร์แต่ก็
แต่ก็ยังได้อยู่
มองทันปะ
ทัน เมื่อกี้มึงปล่อยมือลำต
ก็มีปล่อยมือลำด้วย
อนลำเด็กต้า
ก็มีทั้งปล่อยมือแล้วก็ไม่ปล่อยมือ
แต่คือพอแบบรู้ว่าปล่อยมือเป็นยังไงคือเราสามารถดูผ่านเกมไม่ต้องผ่านมือได้เลยว่าแบบอันไหนปล่อยมือไม่ปล่อย
ใช่
โอ้เดี๋ยวพูดปล่อยมือลำปล่อยมือกูงงไม่เข้าใจ
อันนี้ก็ใช้ยืดระยะไปได้อะอย่างที่บอกเลย ก็คืออันติไปไง
อันติไปฟึบแล้วก็พาสซีฟต่อปั๊บก็ปาดอกฟึบปั๊บแล้วก็ดูดปุ๊บจ้าบแล้วก็ตายซะ
เนี่ยเวลาปาดอกกับกูมักจะปาดอกตอนที่แบบตัวมันประชิดอะเก็ตปะ
มันจะได้แบบไม่มีองศาลบ
ใช่มันจะได้แบบมีช่องว่างที่แบบมีโอกาสจะหลบดอกได้
เด็ดเท่เมื่อกี้หน้าปิดกล้องกันทุกคนแล้วก็แอคแบบลำเอง เป็นไงครับทุกคน
อ่ะปิดเกม
ผู้เล่นพรสวรรค์
เอาไปปิดเกม
มันติดมาแล้ว
อ่ะตัวสุดท้ายละจัดมัน
แชบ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 ชวบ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 โอเคชัดดาวเปลี่ยนมือเกมเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ไป
ถึงเวลาสอบแล้ว นักเรียน
ไปไปไป
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เครื่องกู
เฮ้ยแตกต่างอะไรขนาดนี้เฮ้ยบูลลี่นะบูลลี่นะน้องบูลลี่พี่นะ
11 Foreign at V คนดูบอกเนี้ย และ at V อยู่ใน stream ไหมเอ้ยจริงๆถ้า11 Foreign at V ได้นี่ไอ้จะเป็นความภาคภูมิใจของกูเลยนะเว้ยพี่วีครับว่างไหมครับว่างไหมครับพี่
ว่างว่าไง
ผมอยากจะให้พี่มาลอง11กับกายหงิดนะครับ Foreign มันมือใหม่เหมือนกัน
แอบฝึกโอเคโอเคได้เดี๋ยวจบเกมนี้